รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนนะคะ วันนี้เรายังชมชอบชิมอยู่ที่ร้านอาหารนานัปการถนนราชพฤกษ์เชิงคลองบางระมาดมุ่งหน้าสู่สาทรนั่นเองนะคะ เรายังอยู่กับคุณหมีธนพัฒน์สุขสุธรรมวงศ์ซึ่งเป็นผู้บริหารของร้านอาหารนานัปการนั่นเองสวัสดีค่ะคุณหมี
สวัสดีครับ
คือคนมีสตังค์อะเนอะเขาทำงานร้านอาหารเป็นงานอดิเรก <laughs> จริงทำธุรกิจหลายอย่าง
ครับผม
เล่นหุ้นเป็นหลักอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคุณหมีแต่ว่าจริงๆแล้วชอบทำร้านอาหารเพราะหญิงเห็นทำมา เป็นระยะระยะตลอดเลย
ก็พอดีจังหวะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อขับรถผ่านแถวนี้พอดีครับ
บ้านอยู่แถวนี้ค่ะ <laughs>
ใช่ก็เลยก็เลยเอ๊ะพอดีมีพื้นที่ว่างอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยอาลองติดต่อดู
อ๋อนะคนเราเนี่ยนะเขาก็มีช่องทางในการนะแบบว่าคิดธุรกิจได้อยู่ตลอดเวลาร้านอาหารที่ทำยากนี่คือยากตรงไหน
ครับ เอ่อผมว่าเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่มากกว่า
อื
นะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่งรสชาติอาหารต้องนิ่งนะครับต้องคงที่ตลอด
ม ค่ะเออเนาะ ไม่แกว่งเฮ้ยวันนี้เค็มวันนั้นหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็ในส่วนของเช่นวัตถุดิบเนี่ยเอ่อตรงเนี้ยเราต้องค่อนข้างใส่ใจ นะครับในเรื่องของเช่นเอ่อวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยมีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิด
อืม
อันตรายกับผู้บริโภคหรือเปล่า
อ๋อดูขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อาใช่อันนี้เป็นเรื่องของในส่วนของหน่วยงานทางราชการที่เขาต้องมาตรวจ
อ
นะครับซึ่งซึ่งขืองเราเนี่ยก็ก็ได้มีการ
ม
test เรียบร้อย
เห็นบอกว่าเลือกอาหารทะเลมากเพราะปกติเราจะกลัวเรื่องฟอร์มาลีน
ใช่ ใช่ครับ
อาบอกว่าไปเอามาจากแพเลย
ครับ ใช่แพปลาเลยอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยปลาเงี้ยปลากะพงเนี่ยก็จะรับมาจากแพเลยแล้วก็มาส่งถึงที่ร้าน
แพปลาเลย อ๋อแล้วก็ทำเลย
แล้วก็ทำเลยใช่เพราะว่าในในในการสั่งของเนี่ยเราจะสั่งของทุกวัน
ในวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นของสด อะฮะ
เราจะไม่สั่งมาแบบเก็บไว้หรือว่าอะไรใช่
อาเก็บอาค่ะๆๆยอมลงทุนเนาะต้องต้องยอมซื้อของทุกวันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสำอาหารทะเลเนี่ยเก็บไว้วันสองวันนี้จบกันแล้วคาวแล้ว
ใช่ครับ ครับ อาใช่ ครับ
อายกตัวอย่างมาอีกเมนูหนึ่งเมื่อวานเราทิ้งท้ายไว้
อาใช่ครับ เป็นเอ่อปลากะพงจี๊ดจ๊าด
อุ๊ยฟังชื่อแล้วแต่
<chuckles> เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานอาหารรสจัด
อืมทั้งสัปดาห์นี้เน้นเรื่องจี๊ดจ๊าดหมดเลยนะคะแบบเอารสจัดรสแซ่บตลอดเลย
นะครับ ใช่ ตัวเนื้อปลาเนี่ยเราก็จะเอาชิ้นเนื้อมาเนี่ยแล่ออกมานะครับแล้วก็ไปทอด นะครับทอดในในอุณหภูมิที่ให้ให้ได้คือลักษณะกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ อ๋อ
จากนั้นปุ๊บก็ก็จะมีน้ำน้ำยำสามรสนะครับแต่ว่าจะไปเน้นไปในทางออก
อื ม
เปรี้ยวแล้วก็จี๊ดจ๊าดใช่
เปรี้ยวเผ็ด อืมแล้วอันที่โรยๆอยู่ข้างบนเนี้ยคะ
เอ่อก็จะเป็นตะไคร้ทอด
ตะไคร้ทอด
นะครับ ก็คือเหมือนกับ
ตะไคร้ปรุงรสอะไรเห็นบอกอะค่ะ
เอ่อปรุงรสก็คือทานจะต้องทานคู่กันรสมันจะแบบเหมือนมีความหอมอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อะไรคะ อะไรคะอาๆวันนี้เขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยเลยครับจะได้ไม่ต้องมานั่งแกะเพราะบางทีแกะปุ๊บเดี๋ยวอาจจะมีปลามันสดไงครับอาจจะดิ้นออกจากจานอะไรอย่างเงี้ย
ได้มาอ่า อาขนาดนั้นเลย
<chuckles> ใช่
ทานเนื้อปลาอย่างเดียวก็อร่อยนะคะ
ครับ
น้ำน้ำราดก็อร่อยกลมกล่อม หญิงว่าไม่ไม่มีอะไรโดดไปอ่ะ
ครับ
นอกจากเผ็ด
ใช่
<laughs> เผ็ดนี่จี๊ดจ๊าดสมชื่อแต่ว่าอร่อยอร่อยมากเลยขออนุญาต อืม ส้มคั้นสด
ครับ
อร่อยมากเลย คู่กันค่ะเผ็ดปุ๊บเจอน้ำส้มมาจะได้หายเผ็ดนะคะอร่อยมากมายสำหรับร้านอาหารนานัปการสนใจมารับประทานได้แต่เขาเปิดตอนเย็นนะคะอย่ามากลางวันนะคะเปิดตอน
ครับผม เอ่อสิบเจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกา
ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นจนถึง
ครับ เวลาราชการครับผม
<laughs> นั่งกันไปได้ตั้งแต่เย็นยันค่ำคืนดึกดื่นเลยทีเดียวนะคะเพราะอาหารก็มีมากมายวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ พี่หมีนะคะคุณธนพัฒน์สุขสุธรรมวงศ์ขอบคุณมากพี่หมีพรุ่งนี้พี่หมีนำเสนออะไรดีคะเมนูวันสุดท้ายแล้ว
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เอ่อพรุ่งนี้ก็จะมี อันนี้พรุ่งนี้อาจจะแตกต่างกันแล้ว
เหรอคะ
อ่าแตกต่างจากสิ่งที่เสนอมาหลายวันแล้วนะครับก็คือพรุ่งนี้จะเป็นเขียวหวานไข่หงส์
ค่ะ โอ้โหเขียวหวานธรรมดาไม่ได้
อ่า ฟังชื่อแล้ว เรา จินตนาการเลยใช่ไหมไข่หงส์ใช่
ต้องเป็นไข่หงส์อืมเดี๋ยวต้องติดตามวันพรุ่งนี้กันแล้วกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
ครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด ซี พี
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ แม่ศรีเรือนค่ะ แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนเนี้ยแม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก ซี พี
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ
หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี